เออ ยิ้มแป้นเลยทำไมทำไมถึงยิ้ม เฮ้ยไป นัดไว้แล้วด้วยใช่ไหม บอกเขาหรือยังนี่ วันนี้มารับของนะทุกคน เจ้าของร้านส่งข้อความไปบอกว่า เก็บของไว้ให้ เก็บอะไรไว้ให้ดีไซน์ การ์ด rare การ์ดแข็งนะทุกคนนู้นเฮ้ยไปดูดิไปดูสิโอ้โห มาอีกแล้ว กี่ซองกี่ซองได้กี่ซอง ทำไมเยอะอะ ฮะทำไมเยอะทำไมเยอะให้หมดเลยเหรอ ฮะดีไซน์ ให้หมดเลยเหรอ ซองละกี่บาท
ห้าสิบ
เฮ้ย
นี่ไงมัน
นี่ไงเพื่อนหนูฝากซื้ออะซื้อไปดิ ถามเพื่อนดิ เฮ้ยพิมพ์มาสู่ ลูกรักของแม่ พิมพ์เขียนว่าอะไรไอ้กินเย็นๆนะอ้วนอุ้ยเขาก็อ้วนแล้วนะตัวเอง <laughs> เขาก็อ้วนแล้วนะตัวเอง เหมือนคนขายรู้อะดีไซน์ เหมือนคนขายรู้ว่าแม่ชอบพิมพ์ <laughs> นอกจากซันสุก็ยังมีขนมอีกเยอะแยะมากมายนะทุกคนส่องทำไมอะ การ์ดแข็งหมดเลยเหรอนั้นอะ
แร่แร่หมดเลย
แล่หมดเลย
แต่ว่าจะดูว่ามันเป็นใคร
แล่หมดเลยดีไซน์ เหมาหมดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้เหมาไปเลยจิ๊บจิ๊บสิบซองอะ เจ๊ดีไซน์สักอย่าง
ใช่ไหม
ห้าร้อย
ใช่ใช่พัน
เจ๊ดีไซน์สักอย่างเหมาไปเลยสิบซอง เอาเอาไปขายต่อได้อยู่ถ้าจะส่องมาส่องอันนี้ไปส่องทำไมการ์ดแลอ่ะอันนี้ส่องไปการ์ดแลเอาหมดเลย เนี่ย โอ้เฮ้ยการ์ดแลเป็นเป็นของมาร์คิสเหรอ
ใช่
อะไรนะ ช่องแอปดำแอปดำ อะไรนะแอดลูกะใช่ไหม
อาจุดลูกกาสี่ห้า
อ่าจุดลูกะสี่ห้าใครอยากได้นี่นะทุกคน
ใครอ่ะ
การ์ดแลการ์ดแข็ง นี่ไม่รู้ที่ไซจะขายกี่บาทอ่ะเดี๋ยวไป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 ติดตามในนั้นร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยไม่รู้นะเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งสาวกขนมปี๊บต้องชอบร้านนี้ <laughs> นี่มีแบบนี้ด้วยนะแบ่งแบ่ง เฮ้ยเนี่ยอันเนี้ยเค็มดี <laughs> ดีไซน์ขนมปี๊บไหม นี่มีแบ่งเป็นซอง ใส่มีใส่ซองแบบนี้ด้วย นี่เยอะแยะเลย มีเยอะมาก นี่ขนมลูกอมก็มีอ้าวดีไซน์ไม่ทางนี้แล้ว ลูกอมเปรี้ยวทราย เฮ้ยเนี่ยโคล่า เฮ้ยนี่ไง สายเลี้ยงอันนี้แม่ใช่ไหม
ไม่เลี้ยงเลี้ยงอะไร
<laughs> ค่ามาส่งอ่ะ ค่ามาส่งอ่ะ ยังเขายังไม่ได้ค่ามาส่งเลยเฮ้ยนี่ไงเลี้ยงอันนี้หน่อยสิยังไม่เคยกินอ่ะดีไซน์อยากกินอันนี้ เฮ้ยดีไซน์ไม่อยากกินอันนี้
หนูก็จะซื้อ
แม่เลี้ยงแม่อันหนึ่งนะ
โอเค
โอเค โอ้โห โอ้โห กี่บาทคะ
เจ็ดห้าเจ็ด
<laughs> เจ๊ดีไซน์จ่ายอีกแล้ว เจ็ดนะ เจ็ดทุกคนนี้
แถมให้ครับ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ เพื่อนฝากซื้อด้วยใช่ไหม ถ้าเพื่อนฝากซื้อด้วยเดี๋ยวก็ไปเก็บที่เพื่อนไง ไป โอ้โห เบลอเลยขอบคุณค่ะ กลับบ้าน นี่ไป เดี๋ยวไปดูคลิปแกะการ์ดบัส การ์ดแรกันอีกทีนึงนะทุกคน bye bye